ตัวนี้เห็ดปิ้งจีนด้วยไข่เห็ดแบบดาดเอาโลดใส่ไปปิ้งอัน,นใส่ไม่เสียไม่ยังคือขาเจ้าแต่ว่าขอชีใส่หมอดาอดเอาโลดปิ้งปิ้งจนีนปิ้งหมูมาบุ๋นปิ้งจีน <laughs> ใส่พงผิดมันบาน ลองเบิ่งดูซื้อมากเลยกะข่อยซื้อมาแล้วขกสิลองเบิ่งเห็ดกินมันมันสิแซกก่บวะอะไรอะไรซองนี่นี่นี่ซองมันนี่ข่อยสิลองเห็ดกินเบิ่งมันมันมันสิคือเขาบ่มันสิแซ่บสั่นเดยตอนนี้ขกศิอาโป้งเพชรมาใส่ ใส่ไมืดใส่ทำในล่องมึนก่อนแล้วก็คนแบบบีนจีนมันจะเผ็ดมันจะแสบล่องมาก่อนเด้อติดไทยก่อนทำได้เลยคันโบพ่อก็จังโวยใส่ใหม่ซีมอนก่อนสักกระตอนหนึ่งซีมองก่อนเอาไปทละอืม แซ่บอีูเลยอืมอืมคักๆๆทราบไหมมาแล้วกินเบอ่งอันนี้มันชีแซ่กหรือบอกไปชีซอนเบื่อเพียบเลยอะๆใส่พเยอะหลอก็กาวกาวงเบงไบอมันอกันคือีเพ็ดเนาะบอกไห ข้าปุงมาเข้มล้วพี่น้องอัสไปใส่ใหญ่สจะไปปรุงยังได้มันแสบไม่เน้นแบบริันันเป็นซอมันมันแสบมาและพอเราไปเอือบนั่นมันเลยยักเข็มหน่อยหนึ่งทาไปต้องเอือมันกับได้มาขี่ขอเทียงน้ำกันพี่น้องข่อยปีกจีนปีกจีนข่อได้ผงพริก พิชจีนมาแต่มันจะเฮาวเราคนเราไปไปมักใส่น้ำมันหอยใส่น้ำปลาใส่อย่างเนาะมันเลยจะเค็มน้อยหนึ่งพี่เนาะกุ้นจริ้งนย่างเรต้องปรุงอยังไรใส่แตงเพล็ดมันละพอเสนาก่อนมั้ยเป็นกันไงเป็นจินนะเค็มๆ <laughs> ออนานาก็เอือบที่อนน้นากว่าสิเข้ม,มริกมันกับเข้มนะพงษ์มัน,เนีเขาเอกมาใส่ทำเมนทูทำาอ,อ,อาหารนี่ขากเลยคะเนีไมไผ่หมักแบบรสชาติส,าสมุนไพรเน,นะกลิ่นมันสมุนไพรมีแต่สมุนไพรทั้งนั้นโอ้ยกินแตบคนกินกินกับผมเป็นสำเร็จได้พี่น่องน่าสิขีบ <laughs> ขีบขาเจ้าขีบเขาพ่ะนะใอ่ข้ามมาหาสิบเพจหนอ่ะสามสิบเพจับบ่อ,อ,บอ,อบดีกินกกับเขาแรกแต่กินกับเพื่อนโอหเข้มขัเลย เพราหว่านหมโหดรกบริสีมังแจวมันอนะเป็นมักก่อนโอ๊ยอ่ะอืมอืมืครสัสด ซื้อองค์งงงมันมา